สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ ร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกตั้งอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ สาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมารีวิวรถรุ่น L4508DI นะคะ ซึ่งเป็นรถคันนี้นี่เองนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ จดทะเบียนปี 2552 นะคะ เป็นรถ ขนาด 4 สูบนะคะ 45 แรง 2 เพลานะคะ เป็นระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ รถคันนี้ทางร้านได้มีการปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทางร้านเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นใบดันกับผานบุกเบิกนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะ สำหรับยางนะคะ ทางร้านได้มีการเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางหน้าเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวสีนะคะ เข้ามานิดนึงนะคะ ตัวสีนะคะ ตัวสีซุ้มล้อนะคะ ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะซีลล้อหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ รวมทั้งกับ ลูกหมากคันส่งหน้านะคะ สีตัวรถได้มีการปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปรับทำสีรถแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะก่อนส่งมาตรฐานก่อนส่งเนี่ยทางร้านนะคะ จะมีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกอย่างเปลี่ยนกรองอากาศนะคะ เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวสีไล่ดูมานะคะสำหรับสีรถตรงนี้นะคะทำสีแล้วเรียบร้อยยางเป็นยางเดิมนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ก็ ทำสีแล้วนะคะ ค่ะ ทางด้านหลังนะคะ เข้ามาดูเลยนะคะ ได้มีการเปลี่ยนตัวนี้นะคะ แขนยกนะคะ โซ่ข้างมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ตัว ไฟท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นรถไร่นะคะ แล้วก็ตัวยางหลัง ทั้งสองด้านนะคะ มาดูดอกได้เลยนะคะ ดอกยังดีอยู่นะคะ ดอกยังใช้งานตัวดอกยังสูงอยู่นะคะ ตัวซุ้มล้อกระทะนะคะทำสีแล้ว ตัวซุ้มล้อนี้ก็ทำสีแล้วนะคะ ส่วนสีตัวจะเป็นสีเดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวเขาเรียกว่าอะไรไมล์ชั่วโมงการทำงานนะคะสำหรับชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 2,800 ชั่วโมงนะคะ ตัวหลังคายังเป็นหลังคาเดิมอยู่เลยนะคะ ไม่ผุไม่หักไม่แตกนะคะ ค่ะ มาดูสีใบดันคันหน้านะคะ ใบดันคันล่างทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างแนททดสอบระบบของรถคันนี้ดูนะคะว่า ยังใช้งานได้ดียังไงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่ะสตาร์ทติดง่ายนะคะระบบไฮดรอลิกยังใช้งานได้ปกติอยู่นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ L4508DI เป็นรถขนาด 45 แรงม้านะคะเป็นรถ 4 สูบนะคะเดี๋ยวเราจะทำการไล่เกียร์นะคะทุกเกียร์เลยนะคะให้ดูว่าระบบเกียร์ยังใช้ได้ปกติอยู่นะคะรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถราคาค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะคะ ร้านมีการปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะราคาพร้อมปรับสภาพอยู่ที่ 279,000 บาทอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองนะคะที่พูนเสมอสาขาระยองนะคะ ระบบเบรกก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ทำการไล่เกียร์นะคะค่ะ ระบบเบรกก็ใช้งานได้ปกตินะคะ รถคันนี้นะคะปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วก่อนส่งนะคะมาตรฐานก่อนส่งทางร้านนะคะจะมีการ เปลี่ยนกรองนะคะ เปลี่ยนกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าเช็คระบบไฟให้ก่อนส่งนะคะเดี๋ยวเราจะมา ทำการดันดิน ทดสอบระบบ 4 Wheel ดูนะคะ ระบบ 4 Wheel ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะว่า ระบบห้องเครื่องนะคะตัวเครื่องนะคะ มีน้ำดันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวช่างนัทจะเปิดให้ดูนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ค่ะดูเครื่องนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ หลังจากทดสอบระบบคือเราได้ทำการทดสอบระบบไปแล้วเนาะจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะคะปรับสภาพพร้อมใช้งาน ระบบทุกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องนะคะยังใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สำหรับรถคันนี้นะคะขอดูรูปนะคะหรือว่าจะขอคลิปเพิ่มเติมนะคะเข้ามาได้ที่เบอร์ 063-453-9224 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ 099-4945351 นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมที่ Line ID นะคะ 063-4539224 นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทาง อยากจะจองออนไลน์นะคะ ตัวนี้ก็จองออนไลน์อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวของรถรุ่น L4508DI นะคะ ถ้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ชมแล้วมีคำแนะนำนะคะ อยากให้กุ้งลอง test แบบไหน ลองทดสอบแบบไหนนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ